สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเก็บตกข่าวคราวที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา กับเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่น หลังจากที่มีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องว่าแบ็กซ้ายคนสำคัญของทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอย่างธีราทรบุญมาทันมีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมไปในช่วงต้นฤดูกาลหน้านี้โดยที่มีทีมอย่างเซี่ยงไฮ้เสิ่นหัวของจีนและก็ บีจี ปทุมยูไนเต็ดของไทยที่กำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมด้วยเม็ดเงินที่มหาศาลซึ่งเมื่อข่าวคราวในเรื่องนี้ได้รับการเผยแพร่ไปถึงแดนอาทิตย์อุทัยแฟนๆลูกหนังที่นั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลของทีมมารินอสเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างในวันนี้ผมได้เก็บรวบรวมบาง feedback ในเรื่องนี้จากพวกเขาเอามาฝากกันเดี๋ยวลองไปรับฟังกันดูเลยครับ โดยแฟนบอลคนแรกนี้ได้มาคอมเมนต์เปิดประเด็นว่า มันดูเหมือนว่าธีราทรของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสกำลังที่จะย้ายทีมนะ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่าธีราทรได้โพสต์ใน Facebook ว่าจะรายงานเกี่ยวกับเรื่องของฤดูกาลหน้าอีกครั้งฉันอยากที่จะให้ความใส่ใจอย่างใกล้ชิดในเรื่องนี้ว่าเขาจะบอกกับเราว่าจะสู้ต่อไปกับมารินอสหรือไม่ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า มันมีบทความข่าวว่าเขาไม่ได้พบกับครอบครัวเป็นเวลา 11 เดือนเนื่องจากไม่สามารถเดินทางไปกลับไทยได้จากเรื่องของไวรัสโคโรนามันมีรายงานด้วยว่านอกจากการย้ายไปเซี่ยงไฮ้เสิ่นหัวแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะกลับไปเล่นที่ไทยที่ฉันเดาว่ามันเป็นเพราะว่าไม่สามารถพบกับครอบครัวได้อย่างยาวนานแต่ธีราทรเองก็ยังคงมีสัญญาเหลืออยู่กับมารินอสจึงถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจในตอนนี้มันดูเหมือนว่าเขาจะกำลังกักตัวอยู่ที่เมืองไทยและฉันก็ต้องการให้มารินอสติดต่อสื่อสารกับเขาอย่างแนบแน่น ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงการขายธีราทรออกจากทีมไปครับว่า ถ้าผู้เล่นไทยต้องใช้โควต้าต่างชาติลงเล่นในเจลีกมันก็โอเคที่จะต้องขายเขาแต่นี่เขาไม่ได้ถูกนับเป็นนักเตะต่างชาติและยังคงลงเล่นเป็นขุมกำลังหลักของทีมดังนั้นจะขายเขาออกไปทำไมล่ะ ส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีมเก่าที่ธีราทรเคยสังกัดอยู่ได้มากล่าวว่าในฐานะที่เป็นแฟนบอลของทีมวิสเซลฉันต้องการให้บุญจังอยู่ในโยโกฮาม่าแล้วก็เล่นเป็นตัวหลักต่อไปบุญจังเคยกล่าวเอาไว้ว่าเคยฝันที่จะได้ลงเล่นในศึกเจลีกดังนั้นฉันจึงไม่รู้สึกว่าเขาจะย้ายไปที่ไหนโดยเฉพาะในจีน ส่วนแฟนมารินอสคนต่อมานี่น่าจะมาคอมเมนต์ด้วยความกังวลใจครับว่าดูเหมือนว่าธีราทรจูนิโอแล้วก็มาโกสอาจจะกลับไปที่ประเทศบ้านเกิดของพวกเขาแล้วติเอโก้แล้วก็เอริกล่า ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงโก๋อุ้มว่า ฉันต้องการให้คุณอยู่กับมารินอสไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรฉันอยากให้คุณอยู่กับมารินอสในปีถัดไปเป็นอย่างน้อยแม้ว่ามันอาจจะคุ้มค่าสำหรับค่าตัวในการขายบุญจังออกไป ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ให้ข้อมูลครับว่า สรุปข่าวในเรื่องนี้ก็คือ ทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดเสนอให้กับมารินอส 40 ล้านบาท เพื่อที่จะคว้าตัวเขาไปเสริมกำลังทางฝั่งซ้าย เพื่อไล่ล่าแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2021 ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ทีม บีจี ปทุมที่ต้องการคว้าตัวธีราทรนั้นเป็นทีมชั้นนำของไทยลีกในปัจจุบัน และมองไปถึงความสำเร็จในรายการ ACL ในปีหน้า มันดูเหมือนว่ามันมีหลากหลายข้อมูลเกี่ยวกับธีราทรอยู่ในประเทศไทย มันมีข่าวที่ก็รายงานด้วยว่า เขาจะออกจากประเทศไทยในวันที่ 9 มกราคม เพื่อกลับมาร่วมทัพมารินอสตามกำหนดการที่ระบุไว้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แสดงเจตจำนงว่า ผมต้องการให้ธีราทรเป็นผู้เล่นของมารินอสในปีหน้า แต่ก็อาจจะต้องเข้าใจว่ามันเป็นสถานการณ์ในเรื่องของครอบครัว ผมอยากให้เราสู้ต่อในปีหน้าด้วยสมาชิกในปีนี้ แต่ผมก็คิดว่ามันอาจที่จะเป็นเรื่องยากสำหรับหลายๆคน ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ธีราทรเป็นผู้เล่นที่มีความจำเป็นต่อทีมมาก และเมื่อมองถึงสถานการณ์ที่เรามีวิงแบ็กในสไตล์ที่แตกต่างไปอย่างทาคาโนะเท่านั้นที่ทดแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมจึงสงสัยว่ามันเป็นเวลาที่ถูกที่ควรแล้วหรือไม่ที่เราจะขายเขาเพื่อเงินก้อนใหญ่เมื่อพิจารณาถึงเงื่อนไขเรื่องอายุของเขา แต่ส่วนตัวแล้วผมเองต้องการเห็นเขาในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาถือเป็นขุมกำลังที่จำเป็นที่ต้องมี เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่าธีราทรดูจะเป็นส่วนสำคัญของฟุตบอลในแบบที่มารินอสเล่น ดังนั้นฉันจึงไม่คิดว่าเขาจะออกจากทีมไป เพราะว่ามารินอสก็ไม่ได้เป็นสโมสรที่แย่ในเรื่องของการเงิน ส่วนคนต่อมาก็มองว่าฟุตบอลของมารินอสนั้นน่าสนใจในตอนนี้ ดังนั้นผมจึงคิดว่าเขาจะไม่ออกไปจากทีม เว้นเสียแต่ว่ามันจะมีเงินจำนวนมากที่เข้ามา ส่วนคนต่อมาได้มองว่าทาคาโนะเนี่ยดูจะบาดเจ็บบ่อย และดูเหมือนว่าเขาจะถูกใช้เป็นวิงซ้ายแทนการเล่นเป็นแบ็คด้านข้าง ดังนั้นฉันจึงอยากให้บุญจังนั้นอยู่ต่อ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวว่า ฉันต้องการให้บุญจังนั้นอยู่ต่อ เขามีการยิงที่ค่อนข้างดีเลย และฉันคิดว่าเขาก็เหมาะกับฟุตบอลของมารินอส ฉันจะเศร้าถ้าเขาต้องไปจากมาริซาโป ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองว่าถ้าคุณไม่มีความผิดพลาดในการใช้งานเขา ผมคิดว่าธีราทรเป็นแบ็คด้านข้างที่ค่อนข้างดีเลย แต่ทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับแท็กติกของคุณด้วย ส่วนคนต่อมานี่มองไปอีกมุมหนึ่งครับว่าธีราทรมีอายุ 31 ปีแล้ว และก็ถือว่าค่อนข้างอายุเยอะ เราอาจจำเป็นที่จะต้องคว้าแบ็คซ้ายดาวรุ่งเข้ามาทดแทน ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่จะขายเขาออกไป ฟุตบอลอาชีพมันเป็นธุรกิจไม่ใช่เรื่องของอารมณ์หรือว่าความรู้สึก ส่วนคนต่อมานี้ได้มาแสดงมุมมองถึงธีราทรในกรณีที่เลือกย้ายไปเล่นในลีกจีนครับว่า ทีมอย่างเซี่ยงไฮ้เสิ่นหัวเนี่ยไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่ดีมากนักนะ อย่างเช่นเรื่องของการค้างจ่ายเงินเดือน แล้วก็มีการเล่นที่รุนแรงด้วย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ถ้าไปที่จีนมันก็อาจจะดีกว่าในแง่ของเงินเดือน แต่ผมคิดว่าญี่ปุ่นนั้นดีกว่าในแง่ของสภาพแวดล้อมในการใช้ชีวิตและก็การเล่นฟุตบอล ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะเล่นในประเทศจีนหรือประเทศไทย เพราะว่าเขาจะสามารถมีสมาธิอยู่กับฟุตบอล โดยที่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาตัวใหม่มากเท่าในญี่ปุ่น ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงค่าตัวของธีราทรครับว่า ถ้าแค่ 100 ล้านเยน มารินอสก็อย่าได้ปล่อยเขาออกไป ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเชื่อมั่นครับว่า ฉันแน่ใจว่าเขาจะต้องย้ายทีม ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งานธีราทรเพราะว่าไม่ได้มี ACL ที่ต้องเล่นในปีหน้า แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ผมไม่คิดว่าเขาจะออกไปจากมารินอสนะ แล้วยิ่งเป็นจีนเขายิ่งไม่น่าจะต้องการไปเล่น เพราะมันเป็นจุดต้นกำเนิดของไวรัส ส่วนคนต่อมานี่ได้มาให้ข้อมูลที่ผมไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ โดยเขาได้มากล่าวว่ามารินอสได้ยืนยันแล้วว่าได้รับการสอบถามเกี่ยวกับธีราทรแต่ผมไม่คิดว่ามันมีข้อเสนอที่เฉพาะเจาะจงในช่วงเวลานี้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงการมีโก๋อุ้มอยู่ในทีมว่ามันแทบเป็นเรื่องที่เกือบจะปาฏิหาริย์ที่คุณสามารถใช้งานผู้เล่นในระดับของธีราทรโดยที่ไม่เสียโควต้าต่างชาติ ดังนั้นคุณควรจะต้องเก็บเขาไว้อย่างแน่นอน ทาคาโนะนั้นถือว่าเป็นผู้เล่นที่ดี แต่ถ้าคุณส่งเขาไปเล่นพร้อมๆกับมัตสึบาระและก็โอกิฮาระ คุณก็จะสามารถจินตนาการได้ถึงจังหวะที่บอลมันไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า และก็จะมีความบอบบางเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงกรณีที่เสียบุญจังไปจากทีมว่า มันดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ยากที่จะหาแบ็คด้านข้างที่ดีกว่าบุญจัง โดยที่ไม่ต้องเสียโควต้าต่างชาติ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่า มันไม่สามารถหาผู้เล่นเท้าซ้ายชาวญี่ปุ่นที่ดีๆ แล้วก็เล่นในตำแหน่งแบ็คด้านข้างได้เลย มันดูเหมือนว่าโทอิจิซูซูกิจะเป็นแค่คนเดียวเท่านั้นที่ผมต้องการ แต่ว่าเขาก็เล่นคนละตำแหน่งด้วย ส่วนคนต่อมานี่ได้คอมเมนต์ด้วยการย้อนไปถึงช่วงเวลาที่ธีราทรย้ายมาสู่ทีมครับว่า ฉันกำลังคิดถึงความจริงที่ว่า ตอนที่เราเอาเขามาจากโกเบ ฉันคิดว่ามันเป็นเพียงแค่การเติมเต็มให้กับทีมเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เขาน่าจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเล็กน้อยครับ เพราะว่าธีราทรเนี่ยย้ายจากเมืองทองไปสู่โยโกฮาม่านะครับ ไม่ใช่จากโกเบสู่โยโกฮาม่า ส่วนคนต่อมานี้ได้แสดงความคิดเห็นไปถึงการเล่นของมารินอสในยามที่ไม่มีธีราทรว่า ถ้าทาคาโนะเล่นแบ็คทางฝั่งซ้ายแล้วมากอสเล่นปีกมันก็น่าที่จะโอเคนะ เขาเคยเล่นกับมากอสได้ดีตอนก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บ และเราก็จะสามารถปรับมาเล่นแผน 4-1-2-3 ได้ด้วย ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองว่า พูดตรงๆนะธีราทรนั้นมีอายุที่เยอะแล้ว ผมก็ต้องการให้เขาอยู่ต่อไปกับทีม แต่เมื่อมองย้อนไปถึงตอนที่เจอกับเซเรโซและเขาโดนโจมตีโดยซากาโมโตะ มันก็มีที่ซึ่งผมต้องการให้เขาทำให้ดีที่สุดกว่านี้ในเรื่องของเกมรับ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกต่อข่าวลือในการย้ายทีมของธีราทรในครั้งนี้ว่า บุญจัง บอกฉันทีสิว่าทั้งหมดนี้มันแค่เรื่องโกหก ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้มาคอมเมนต์ว่า ฉันต้องการที่จะได้เห็นบุญจังในญี่ปุ่นอีกครั้งในปีหน้า มาที่แฟนบอลคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ที่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า บุญจังรักมารินอส เรารักบุญจัง และเราต้องการที่จะสู้ด้วยกันต่อไปในปีหน้า ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นบางมุมมองความรู้สึกของแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่น ต่อข่าวลือการย้ายไปร่วมทีมในลีกจีนและก็ลีกไทยที่ออกมาอย่างต่อเนื่องของธีราทรในช่วงหลังนี้ ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งบทสรุปในข่าวลือนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ผมเชื่อว่าไม่เกินสิ้นปีนี้ก็น่าที่จะได้เห็นความชัดเจนกัน แต่สำหรับในตอนนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ